ปาก ทำไมคนจึงมีปากเดียว ในเมื่อตาหูจมูกมือเป็นต้นมีคู่ ทั้งนี้เพราะ ในการประชุมของอวัยวะสมาคมครั้งหนึ่ง ได้มีอวัยวะสมาชิกมาประชุมกันอย่างคับคั่ง และได้เลือกให้อวัยวะท้องเป็นประธาน อวัยวะทั้งหลายได้มีการแสดงความคิดเห็น มีการสนับสนุน มีการค้าน มีการขออนุมัติกันอย่างมาก เช่นมือเสนอต่อที่ประชุม เพื่อขอมือเพิ่มอีกมือหนึ่ง หรือสองมือ โดยอ้างเหตุผลว่า ต้องทำงานมากเหลือเกิน ปาก ทำไมคนจึงมีปากเดียว ในเมื่อตาหูจมูกมือเป็นต้นมีคู่ ทั้งนี้เพราะ ในการประชุมของอวัยวะสมาคมครั้งหนึ่ง ได้มีอวัยวะสมาชิกมาประชุมกันอย่างคับคั่ง และได้เลือกให้อวัยวะท้องเป็นประธาน อวัยวะทั้งหลายได้มีการแสดงความคิดเห็น มีการสนับสนุน มีการค้าน มีการขออนุมัติกันอย่างมาก เช่นมือเสนอต่อที่ประชุม เพื่อขอมือเพิ่มอีกมือหนึ่ง หรือสองมือ โดยอ้างเหตุผลว่า ต้องทำงานมากเหลือเกิน ทำงานเพื่อเลี้ยงชีพ เช่นไถนา เขียนหนังสือ เป็นต้น ทั้งงานประจำ เช่นล้างหน้าถูตัวหวีหัวเกาหลังเปิบข้าว เป็นต้น ทั้งงานพิเศษ เช่นชกต่อยตบหน้าตีหัวเขา เป็นต้น งานมีมากเกินมือ งานจึงบกพร่อง ถ้ามีมือเพิ่มอีกแล้ว งานคงไม่คั่งค้าง การทำงานคงดำเนินไปอย่างเรียบร้อย ดังนั้นจึงขอความเห็นใจจากที่ประชุม ขอเพิ่มมืออีกสองมือ ที่ประชุมพิจารณาแล้วเห็นว่าควรเพิ่ม แต่หูก็ได้พูดค้านว่า เพิ่มแล้วจะเอาไปไว้ที่ไหน ถ้าเอาไปติดซ้อนๆกันที่แขน ก็เป็นพวกหวีกล้วยอย่างทศกัณฐ์ เพียงสองมือเท่านั้น เวลาถ่ายรูปยังไม่รู้ว่าจะเอามือไปเก็บไว้ที่ไหนดี ดูช่างเกะกะเต็มที พูดถึงการแต่งตัวก็เหมือนกัน เพียงสองมือยังไม่มีปัญญาจะหาเครื่องประดับ เช่นสร้อยแหวนนาฬิกามาประดับแล้ว ถ้ามีถึงสี่แขนก็ยิ่งลำบากมาก นาฬิกาก็เหมือนกัน มีสองข้อมือก็ยังไม่แน่ใจว่าจะใส่ที่ข้อมือไหนดี มีสองแขนก็เรียกว่า แขนขวา แขนซ้าย ถ้ามีถึงสี่แขนจะเรียกอย่างไร มีแขนสองแขนยังก่อเหตุให้ทำร้ายถึงชกต่อย ฆ่าฟันกันมากอยู่แล้ว ถ้ามีแขนมากจะมิยิ่งยุ่ง มิก่อเหตุมากยิ่งขึ้นหรือ ดูทศกัณฐ์เป็นตัวอย่าง เจ้าของมือคนเสนอนี้เป็นคนชอบขโมยอยู่ด้วย มิขโมยมากยิ่งขึ้นหรือ ที่ประชุมเห็นด้วยกับคำค้านของหู เลยให้ข้อเสนอของแขนตกไป หูได้ท่าจึงเสนอขอหูเพิ่มอีกสักหูหรือสองหู โดยอ้างเหตุผลว่า สองหูไม่พอใช้ไม่พอฟัง บางคราวฟังเรื่องถึงสามสี่เรื่องในคราวเดียวกัน เช่นฟังเทศน์ ฟังเพลง ฟังคำนินทา ฟังคำสรรเสริญ เมื่อมีคนมาพูดมาเทศน์ มาร้องให้ฟังคราวเดียวกันถึงสี่ราย หรือจะฟังครูหลายคนสอน ฟังวิทยุที่แยกคลื่นไม่ออก เสียงปนกันตั้งสามเสียงในคราวเดียว เมื่อมีหูเพียงแค่สองหู จึงไม่พอฟัง จึงเสนอขอหูต่อที่ประชุม ที่ประชุมอภิปรายกันเอ็ดอึงอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ลงมติไม่อนุมัติ ด้วยเหตุผลว่า เพียงสองหูเท่านั้นก็ยังเบาโหวง อย่างหูผู้หญิงจนต้องใช้ต่างหูถ่วง หรือหนักอึ้งจนไม่ได้ยิน ชวนให้รำคาญหนักอยู่แล้ว ถ้ามีหูเพิ่มมิยุ่งใหญ่หรือ หูเบาก็จะเบามากยิ่งขึ้น ยิ่งหูเบาเพียงใด ความเดือดร้อนแก่ตน แก่คนอื่นก็จะมีมากขึ้นเพียงนั้น มีหูเพิ่มไม่รู้จะนำไปติดไว้ตรงไหน หูไม่ใช่ลูกดุมเสื้อจะได้ติดทั่วไป แม้ในอันที่ไม่น่าติดไม่จำเป็นต้องติดเพียงสองหู ก็ยังไม่มีสมบัติจะประดับแล้ว ถ้าเกิดมีสี่ห้าหู แล้วจะหาสมบัติอะไรไปประดับ ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม ครั้นแล้วตาก็ได้ลุกขึ้นเสนอต่อที่ประชุม ด้วยความสง่าผ่าเผย ขอเพิ่มตาอีกอย่างน้อยหนึ่งตา ด้วยเหตุผลว่าที่มีอยู่สองตานั้นไม่พอใช้ งานมีมาก ทั้งงานจรทั้งงานประจำ งานประจำเช่น มองดูนั่น มองดูนี่ ดูหนังสือเรียนก็ซึมเศร้า ดูหนังสืออ่านเล่นก็ตาสว่าง ยิ่งหนังสือเรื่องผียิ่งตาแจ่ม มองดูลูกหนี้ก็หน้าอิ่ม มองดูเจ้าหนี้ก็หน้าซีด เป็นต้น งานจรเช่นต้องร้องไห้ ต้องทำตาเล็กตาน้อยกับคนที่ชอบใจ ต้องค้อนให้กับคนที่ไม่ชอบ ต้องถลึงตากับคนที่โกรธ ต้องเหลือกตาเพราะกลัว ตาสองตาต้องทำงานมากทั้งกลางวันกลางคืน จึงใคร่เสนอเพิ่ม ส่วนที่ตาใหม่จะมาติดอยู่นั้น ก็มีแล้วแห่งหนึ่งคือที่หน้าผาก พระศิวะยังมีสามตา ถ้าจะให้ตาที่สี่ที่ห้า ก็มีที่ติด เช่นติดไว้ข้างหลังอย่างพระพรหม เรื่องที่ติดที่เอาไว้เนี่ยไม่ต้องวิตก ที่มีมาก ที่ประชุมพิจารณาแล้ว ก็ชักจะเห็นความจำเป็นที่ต้องเพิ่มตา แต่สมาชิกปากได้ลุกขึ้นค้านทันที ท่านประธาน และท่านสมาชิกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ข้าเห็นว่าไม่จำเป็นต้องเพิ่ม เพราะเหตุผลดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เพียงสองตาเท่านั้นก็ยังทำให้เกิดภาระแก่ปากเป็นอันมาก เพราะอารมณ์ของคนนั้นเกิดทางตามากกว่าทางอื่น แล้วก็แสดงอารมณ์ออกทางปาก ถ้ามีสามสี่ห้าตาแล้ว ปากคงเปื่อย เพราะพูดไม่หยุดเป็นแน่ ปากเดียวคงไม่พอพูด อายุคงสั้น เพราะต้องพูดทั้งกลางวันกลางคืน ไม่มีเวลาพักผ่อนกินอยู่ ข้อสอง ที่จะนำตาใหม่ไปติดไว้ข้างหลัง เวลาล้างหน้าแคะมูลตา จะทำอย่างไร เวลานอนไม่ต้องนอนทับตาหรือ ยุ่ง ข้อสาม เมื่อมีตาก็ต้องมีคิ้ว มีขนตา ข้าแต่งคิ้วแต่งขนตา แต่งตารักษาตาที่เจ็บ เพราะแต่งมากไป เพียงสองตาเท่านั้น วันหนึ่งยังหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไร ถ้ามีสามตาถึงห้าตาจะหมดไปเท่าไร ใครเป็นคนหาเงิน ก็ปากอีกไม่ประหยัดเสียเงินเสียเวลาโดยใช่เหตุ ข้อสี่ เวลาร้องไห้ที หมดน้ำตาไปเท่าไรสำหรับสองตา ถ้าตามากกว่านั้นจะสิ้นน้ำตาไปเท่าไร เจ้าของตาเสนอนี้ก็เป็นคนเจ้าน้ำตาเสียด้วย นอกจากนั้นยังมีเหตุอื่นๆอีก ซึ่งนึกก็ยังไม่ออกในขณะนี้ สรุปแล้ว ข้าเห็นว่าไม่ควรเพิ่ม ที่ประชุมมีมติเสียงข้างมากไม่ให้เพิ่ม ตาถลึงตาเข้าใส่ปากด้วย ความโกรธ สมาชิกปากยิ้มด้วยความพอใจ ต่อจากนั้นก็มีสมาชิกจมูก ขอเพิ่มจมูกอีกสองช่องเป็นสี่ช่อง แต่ถูกสมาชิกอื่นคัดค้านอยู่เพียงชั่วครู่ ข้อเสนอนั้นก็ตกไป แล้วก็มาถึงวาระสำคัญ สมาชิกปากลุกขึ้นพูดด้วยความมั่นใจ ด้วยความหวังว่า ด้วยความเชื่อฝีปาก เขาพูดเสนอต่อที่ประชุมอย่างยืดยาว พร้อมทั้งมีการแสดงความรู้สึกแสดงอารมณ์ ประกอบคำพูดเหมือนนักแสดง เล่นเอาสมาชิกบางท่านเคลิบเคลิ้ม บางท่านรำคาญ บางท่านหัวเราะ บางท่านชอบ บางท่านก็เลยง่วง สรุปแล้วได้ความว่า ขอเพิ่มปากอีกหนึ่งปาก ด้วยความจำเป็นดังนี้ ปากมีปากเดียว แต่มีหน้าที่มากเหลือเกิน รู้สึกว่าธรรมชาติสร้างอย่างประหยัดกับปากอย่างไร้ความยุติธรรม จมูกมีงานไม่มาก แต่มีสองช่อง หูมีสองข้าง ตามีสองตา มือมีสองมือ อวัยวะเหล่านั้นมีงานน้อยกว่าปาก แต่ก็มีคู่ ไม่มีอย่างเดียว ปาก ปากมีปากเดียว แต่มีหน้าที่ตั้งหลายอย่างเช่น หนึ่ง กินอาหาร สอง พูด สาม หัวเราะเมื่อดีใจ สี่ ร้องเมื่อตกใจกลัว ห้า เบะเมื่อร้องไห้ หก เม้มปากแสดงความโกรธ เจ็ด หายใจเมื่อจมูกคัด แปด บุ้ยปากโดยใช้นิ้วแทน เก้า กัดผู้อื่นในเวลาต่อสู้ สิบ บ้วนน้ำลายคายเสลดอาเจียน สิบเอ็ด เชิดปากแสดงอาการดูหมิ่น สิบสอง แลบลิ้นหลอก สิบสาม เป่าลมให้ร้อนเพื่อไล่ความเย็น เป่าลมให้เย็นเพื่อไล่ความร้อน สิบสี่ ใช้คาบของแทนมือ สิบห้า ใช้สูบ เช่นสูบบุหรี่เป็นต้น อวัยวะอื่นไม่มีหน้าที่อย่างนี้ ทั้งๆ ทที่เขามีสอง บางคราวกำลังกิน พอจะมีเรื่องก็ต้องพูด ก็ต้องพูดทั้งกิน หรือหยุดกินมาพูด บางคราวทำให้สำลัก ทำให้เสียเวลา ถูกแต่หน้าที่เดียวคือพูดเท่านั้น ก็หนักหนาแล้ว ควรจะมีปากเพิ่มอีก ไม่ขอเพิ่มมาก ขอเพียงปากเดียวเท่านั้น ให้เป็นคู่เหมือนอวัยวะอื่น ให้เท่าเทียมอวัยวะอื่น มิฉะนั้นก็ไม่เป็นความยุติธรรม ขอความเห็นใจจากเพื่อนสมาชิกทั้งหลาย ที่ประชุมเกือบลงมติยอมรับให้เพิ่มปาก ให้แก่อวัยวะปากอีกหนึ่งเท่าเทียมกับจมูกตาหูอยู่แล้ว ก็พอดีสมาชิกตาได้ลุกขึ้นอภิปราย ค้านว่า ท่านประธานที่เคารพ ข้าไม่ใช่นักพูด พูดไม่ดีพอ แต่ขอชี้แจงในที่ประชุมพิจารณาก่อนลงมติในเรื่องนี้ดังนี้ การที่สมาชิกปากอ้างว่ามีหน้าที่มากมาย จนจำแทบไม่หมดนั้น ก็น่าฟัง น่าเห็นใจ แต่เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่า หน้าที่ส่วนมากไม่ใช่หน้าที่ที่แท้จริงของท่านสมาชิกปาก หน้าที่เหล่านั้น เขามีเจ้าหน้าที่ของเขาประจำอยู่แล้ว พร้อมด้วยความชำนาญ เช่นการบุ้ยปากแทนการใช้นิ้ว หรือการคาบของ ซึ่งเป็นหน้าที่ประจำของมือทั้งนั้น แต่ปากไปแย่งเขาทำ ทั้งๆ ทที่ไม่ใช่หน้าที่ที่แท้จริงของตัว แต่ตัวนึกว่าตัวสามารถทำได้ แม้ว่าการกัดในการต่อสู้ เพื่อช่วยตัวเหมือนกัน คนไม่ใช่สัตว์บางชนิดจะได้ใช้ปากกัดได้ คนมีอาวุธมีมือมีเท้าสำหรับการต่อสู้ ปากไปยุ่งเรื่องของผู้อื่น และจะมาทึกทักว่าเป็นหน้าที่ของตัวอย่างเนี้ย จะถูกหรือไม่ ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติย่อมทราบดี อันหนึ่ง ปากปากเดียวนี้ มีแต่ก่อความยุ่งยากให้แก่อวัยวะอื่นเหลือประมาณ ท่านประธาน ท้อง ท้องเองดูเหมือนจะประสบความยุ่งยากมากกว่าเพื่อน บางคราวปากกินของมากเกินไป ท่านประธานรู้สึกอึดอัดไม่สบายแต่ปาก แต่ยังจะกินต่อไปอีก ถ้าหากมีสองปากแล้วท่านประธานจะทำอย่างไร บางคราวกินของเสียเข้าไป ท่านประธานต้องเจ็บปวด แล้วปากเจ็บด้วยกับท่านหรือเปล่า ก็เปล่าทั้งนั้น ปากมีแต่ทำความยุ่งยากให้แก่ผู้อื่น ส่วนตัวเองสบาย ยิ่งกว่านั้นก็ปากอีกนั่นแหละ กินเชื้ออหิวาเข้าไป ทำให้คนต้องตาย แล้วคนยังตายเพราะเหตุในกรณีอื่นอีก เช่น ปากพูดไม่ดี เพราะพูดไม่ดีนี่แหละ อย่างน้อยก็ทำให้อวัยวะอื่นต้องได้รับทุกข์ ข้าต้องถูกต่อย เขียวช้ำก็เพราะปาก ปากหัวตัวแขนขาถูกฟันก็เพราะปาก เนี่ยอย่างบอกบอก ถ้าอย่างหนักก็ถึงตาย คนต้องเจ็บต้องตายก็เพราะปากมากไปบ้าง พูดไม่ดีบ้างอย่างเนี้ย จะมีปากเดียวก็ยังทำให้อวัยวะอื่นเดือดร้อนอย่างนี้ ถ้ามีปากมากกว่านี้จะเป็นอย่างไร ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติย่อมทราบดีอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งนะ ปากนี้ก่อความรำคาญให้มากที่สุด เพราะพอพูดมาถึงเพียงนี้ ปากได้ลุกขึ้นพูดแทรกค้านว่า ท่านประธานที่เคารพ สมาชิกตาพูดมากเกินไปแล้ว ท่านประธานควรให้ยุติการพูดได้แล้ว และเนื้อหาของเรื่อง ปากพูดยังไม่จบ ประธานคือท้องก็ร้องห้ามให้หยุดพูดแทรก ปากก็ไม่ยอมหยุดพูด แม้ประธานจะเตือนถึงสองครั้ง แม้เตือนครั้งที่สามก็ยังไม่ยอมหยุด แล้วยังว่าประชดอีกว่า อคติ ปล่อยให้ตาพูดฝ่ายเดียว ที่ตนจะพูดบ้างกลับห้าม ท้องจะอิ่ม ร่างกายจะดีก็เพราะปากกิน ท่านประธานคือท้องควรคิดถึงข้อนี้บ้าง ประธานต้องใช้ค้อนทุบโต๊ะห้ามปากพูดต่อไป แล้วให้ตาพูดต่อ ตาจึงพูดต่อไปว่า เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ก็พอเป็นที่แสดงให้เห็นแล้วว่า ปากเพียงปากเดียว ก็ก่อความรำคาญให้ท่านสมาชิกเพียงใด ถ้ามีปากมากกว่านี้ ท่านสมาชิกอื่นจะเป็นอย่างไร สมาชิกปรบมือ ปากบางปากนั้นพูดมากที่สุด ยืนก็พูดเดินก็พูดนั่งก็พูดนอนก็พูด หลับก็ละเมอพูด ก่อให้เกิดความรำคาญอย่างเหลือประมาณ บางปากก็ด่าเก่ง ปากจัดทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ โกรธทำร้ายกัน นี่เพียงปากเดียวนะ ถ้าหากมีหลายปากจะเป็นอย่างไร อันหนึ่ง ถ้ามีหลายปากจะไปติดไว้ตรงไหน หรือจะนำไปไว้ที่ท้องอย่างยักษ์กุมพลในเรื่องรามเกียรติ์ จะได้เป็นของประหลาด ควรนำไปงานภูเขาทอง ปากเพียงปากเดียวยังเปลืองไปมากมาย เช่นค่าสีทาปาก ค่ายาสีฟัน ค่าแปรงค่ายาอม ค่ายากลั้วคอ ยาแก้ปวดฟัน ยาถอนฟัน ค่าใส่ฟันปลอม ค่ารักษาเหงือก ค่าแคะฟัน เสียเวลาแปรงฟันช่างมากมายเหลือเกิน และภาระที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นคือทำให้เสียเวลาหากินหาอยู่ ปวดฟันขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้ ลำพังปวดฟันปากเดียวก็เต็มทีแล้ว ถ้ามีปากเพิ่มอีกแล้วจะเป็นอย่างไร ไหนจะปวดฟันถึงสองปาก ไหนจะหมดเปลืองเพราะปาก เป็นการไม่ประหยัด อีกอย่างหนึ่ง พอเอ่ยมาถึงเพียงนี้ สมาชิกปากก็ลุกขึ้นที่ประชุมไปด้วยความโกรธ สมาชิกปากลุกขึ้นจากที่ประชุมไปด้วยความโกรธ ตาพูดต่อไปว่า อีกอย่างหนึ่ง ลำพังปากเดียวก็แทบจะหาไม่ทันกินอยู่แล้ว ถ้ามีหลายปากแล้ว ท่านสมาชิกที่เคารพจะเป็นอย่างไร อันหนึ่ง การที่ธรรมชาติสร้างมือไว้สองหูไว้สองตาไว้ อันหนึ่ง การที่ธรรมชาติสร้างมือไว้สอง หูไว้สองตาไว้สอง แต่สร้างปากไว้หนึ่ง ก็ย่อมแสดงว่าธรรมชาติต้องการให้ทำให้ฟังให้ดู มากกว่าพูด ข้าพูดมาแต่เพียงบางประการเท่านั้น ยังมีเหตุผลอื่นๆให้พิจารณาอีก เพื่อลงมติว่าควรจะเพิ่มปากอีกหรือไม่ แต่ได้พูดมานานแล้วก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อน สมาชิกปรบมือกล่าวสนั่น และมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าไม่ควรเพิ่มปากอีก มีปากเดียวก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นปากจึงมีปากเดียว ควรรู้จักประมาณตัว อย่านึกว่าตัวมีความสามารถรอบด้าน ควรรู้จักหน้าที่ของตัว และอย่าก้าวก่ายไปในหน้าที่ของผู้อื่น จงทำ จงฟัง จงดูให้มากกว่าพูด